กำลังดู อาร์ โอ วี กันอยู่นะเพื่อนๆเกมกำลังตึงเลยครับโอ้อร่อยไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โห เธอกินเลเป็นหรอนะโมโอ้โห ไม่ต้องบอกอะกินเป็นได้มั้ยนะ กินอย่างกับ นั่งดูนี่เนาะนั่งดู อาร์ โอ วี กันสองแม่ลูกนี่อย่างตึงโอเคครับไปละเดี๋ยวปากินตัว แกะกันใจคอโหดร้ายมาก โอเคเพื่อนๆอย่าลืมเชียร์ อาร์ โอ วี Thailand กันนะครับผม ค่อยๆหยิบสินะโมเธอกินเยอะไปแล้วนะนะโมตัวเธออ้วนกลมมากเลย โมเธออย่าเล่นนะมันเป็นของกินนะนะโม อย่าทำแบบนี้นะนะโม กินเลยนะโม เธอกินให้หมดก่อนสินะโมแล้วเธอค่อยเอาใหม่นะโม เธออย่าทิ้งของทิ้งขว้างนะนะโมของมันมีราคาทุกอย่างนะนะโม